เป้าหมายของ The Touch ในปี สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกว่าด้านทีมงานหรือว่าบุคลากรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออฟฟิศในส่วนของสาขาด้านการให้บริการทุกคนเนี่ยต้องเป็นคนที่มีศักยภาพ มีคุณภาพ มีใจพร้อมให้บริการ เพื่อทำให้การบริการของเราเหนือกว่าคู่แข่ง ปีที่ผ่านมา The Touch สร้างทีมงานที่แข็งแกร่ง และก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เป็นการที่ให้พนักงานเนี่ยพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆ จัด training ให้พนักงานมีการศึกษาหาความรู้สร้าง challenge ในการที่จะวัดศักยภาพให้เขามีความสามารถมากขึ้น เราเลือกใช้เทคโนโลยีเข้ามา มีส่วนช่วยในการบริหารการจัดการงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านงานขาย ด้านการตลาด Admin Telesales หรือว่าในส่วนงานของ Operation ปัจจุบัน The Touch มี สิบเอ็ด สาขา มีแผนที่จะขยายสาขาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าให้ครอบคลุมมากที่สุด ปีที่แล้วเป็นปีที่ success มาก ๆ ที่เราจัดงานไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ดังนั้นถามว่าแคมเปญการตลาดต่าง ๆ ที่เราออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวไหน ๆ ลูกค้าก็ให้การตอบรับที่ดี เกิดยอดขายที่เติบโตขึ้น สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มลูกค้าของเราในตลอดปีที่ผ่านมา การตัดสินใจเลือก brand ambassador ในครั้งนี้ของ The Touch ก็เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดส่งให้ภาพลักษณ์ของ The Touch เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นที่น่าจดจำภาพลักษณ์ดีมาก ยิ่งไปกว่านั้นทำให้แคมเปญทางการตลาดสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้น แบรนด์ไหนมีความน่าเชื่อถือ เขาจะยิ่งตัดสินใจไปสู่แบรนด์นั้นได้ง่ายมาก ปัจจุบันคนหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นมันจะต้องไปด้วยกันทั้งเทรนด์สุขภาพและก็ความงาม The Touch เองก็ต้องตามในเรื่องของเทรนด์เหล่านี้ทัน แล้วก็สามารถที่จะคิด service ขึ้นมาตอบโจทย์ในกลุ่มปัญหาต่างๆ เหล่านี้ การที่พนักงานจะเติบโตไปพร้อมกับองค์กรได้ องค์กรก็ต้องคาดหวังในเรื่องของให้พนักงานมีส่วนร่วมในการวางแผนการเติบโตนั้นๆ เพราะว่าเป้าหมายมันสูงจน achieve ยากเกินไป ดังนั้นการวางเป้าหมายร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่วันนี้ The Touch ให้ความสำคัญ The Touch ทำ ซี เอส อาร์ ไปทุกด้าน สนับสนุนเรื่องของการศึกษา คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ บริจาคเครื่องช่วยหายใจกับโรงพยาบาล ตอบแทนกลับคืนสู่สังคม ทุกๆ คนที่ทำงานใน The Touch ก็มีส่วนช่วยในการช่วยเหลือสังคม สิ่งเหล่านี้สะท้อนกลับไปให้กับทุกคนเช่นเดียวกัน สิ่งที่พนักงาน The Touch ทุกคนควรมีคือ Love ที ที จี ข้อแรก L Love and Leadership เมื่อไหร่ที่ทุกคนรักในงานที่ตัวเองทำมันจะสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ ให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้น มีความสามารถมากขึ้น ส่งมอบผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเสมอ Opportunity เราเป็นองค์กรที่ให้โอกาสทั้งในเรื่องของการทำงาน การเติบโต สร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับชีวิตเขาเอง มีความมั่นใจมากขึ้น บุคลิกภาพดียิ่งขึ้น Value ที่เรามอบให้กับลูกค้า สร้างคุณค่าให้กับทุกๆ ช่วงชีวิตของลูกค้า Entrepreneur เปรียบเสมือนกับการที่เขามีส่วนร่วมความรู้สึกของความเป็นเจ้าของในองค์กรของเราร่วมกัน สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่บีมพูดเป็นประจำเลยว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนประหนึ่งเป็นเจ้าของ เพื่อให้องค์กรหรือ The Touch ดำเนินไปในระยะยาวได้ T Trust Trust ในองค์กร Trust ในทีมบริหาร Trust ในตัวเอง Trust ใน Service ที่เรากำลังส่งต่อแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าของเราว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราคิดคัดสรรและพยายามส่งมอบให้กันและกัน สุดท้ายคือ G Grow เราจะ grow up เราทุกคนกำลังเติบโตไปด้วยกันแบบมั่นคงและยั่งยืน ทั้งหมดที่พูดมาคือ core value ที่อยากให้ทุกคนซึมซับสัมผัสได้ และรู้สึกถึงคุณค่าเหล่านี้ เพื่อเป็น trust ในตัวเอง แล้วก็ส่งต่อความเชื่อมั่นเหล่านี้ให้กับคนที่กำลังเข้ามาใหม่ และส่งต่อความเชื่อมั่นเหล่านี้ให้กับลูกค้าที่กำลังเข้ามา ได้สัมผัสความเป็นเรา ขอบคุณพนักงานทุกคนที่ทุ่มเทในเรื่องของการทำงาน เชื่อว่าทุกคนมาทำงานแบบมีเป้าหมาย รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองแบบตั้งใจมากๆ บิมเป็นตัวแทนของคนทุกคนในบริษัท ขอบคุณทุกคนในบริษัทเช่นกันที่ทำให้เราเดินทางมาจนถึงวันนี้ มันไม่ใช่บ้านของใครคนใดคนหนึ่ง นี่คือบ้านของพวกเราทุกคน ถ้าเราดูแลบ้านหลังนี้อย่างดี เชื่อว่าเราจะอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันอย่างมีความสุขเสมอมา ขอบคุณจากหัวใจ